จ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บมื้อนี้ก็มีเมนูส้มตำใส่กุ้งนะเพื่อน กุ้งลวกนะคะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆ พริกหวาน มะเขือเปราะ สลัด เพราะว่ามากับหมี่แห้งนะคะเพื่อน ผักบุ้งแก้ว แล้วก็ผักชะอมเหลืออยู่นิดนึง เว้าแล้วก็ไปนะจ๊ะเพื่อนจ้า ตำเองค่ะเพื่อน แซ่บๆ นัวๆ โอ้ มื้อนี้คือสิมาใส่ตะเกียบ <laughs> โอ้ย มีเรื่องขำขัน อยากหัวเพื่อนเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวแห้งร้านนี้ เขาทำแบบอร่อยมากเลยดูเพื่อน เขาทำน้ำจิ้มแบบมีสูตรทางเฉพาะของร้าน อันนี้คือใส่หมี่ไก่นะเพื่อน อันนี้แคบหมู แซ่บ ผักบุ้งแก้ว ค่ะ เบานะจ๊ะ ขออนุญาตใส่มือเพื่อน บ่ถนัด ก๋วยเตี๋ยวหมี่แห้งไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่แห้ง เส้นหมี่ ชะอม มีเรื่องตลกอยากหัวด้วยนะ แซ่บเพื่อน ตอนปลาร้า โอ้โห กุ้งมันเพื่อน ความนัวมันอยู่ในหัวกุ้งอะเพื่อน โอ้ก้อนใหญ่แท้ แบบเพื่อน ร้อนนิดนึงเพื่อน ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมนะเพื่อน มาแล้ว คุณคิมเบอรี่ FC ตัวน้อย <laughs> เออ ลูกน้องจาม แซ่บๆเผ็ดๆนัวๆเพื่อน ออกรสส้มนิดนึง สวัสดีจ้า คิมเบอร์รี่ FC ตัวน้อย เลิกโรงเรียนแล้ว เลิกเร็วแค่บ่าย 2
จากรถคุณนายแป๊บหนึ่ง
หืม เสียงดังนิดนึงเพื่อน พนักงานเพิ่นคุยกัน เพิ่นมักสู <laughs> สูกัน ก็สิขออำลาลาจากเพื่อนๆ ไว้แล้วมาพบพ้อกันใหม่ เขาก็ตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดนะเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เด้อกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาพบกันใหม่นะจ๊ะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ